คุณปุ๊โอเคสวัสดีค่ะคุณไกร
ครับ สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีนะคะวันนี้คุณไกรมา
ครับ
มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวป้อมขึ้นเบอร์ให้คุณไกรแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
โอเคเบอร์คุณไกรขึ้นแล้วนะคะสามารถโทรหาได้เลยไปทีละตัวเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ชายชนเขียวครับ100 บาทครับกระถางใหญ่ๆเลยนะครับ
ชายชนเขียว100 บาทนะคะ
ครับผม100 บาท
มี2กระถางนะวันนี้นะคะ
อันนี้ก็ลูกเกาะเกร็ดนะครับ เนี่ย
ลูกเกาะเกร็ดนะคะราคาเท่าไหร่คะ
ลูกไม้นะครับ อันนี้ก็100 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าลูกจะด่างหรือเปล่านะครับ
ไปลุ้นเอานะคะ 100 เดียวนะคะคุณไก่
ให้มาครับ 100 ครับ100ครับกระถางละ 100 บาทครับผม
100 บาทนะคะ นี่นะคะ
ครับ แล้วก็มี
อู้ ใบใหญ่มาก
ฮกหลง150ครับผม
โอ้ใบใหญ่มากเลยนะคะ
กระถางใหญ่ๆโตๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็150 บาทครับ
อันนี้
อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับ
ชื่อ ก้านเขียวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ สวยมาก
ก้านเขียวแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกกินนารีไง
ครับ
ลูก
150 บาทนะครับ
สีแดงลูกบอลสีใบแดง150 บาทนะคะโทรหาคุณไกได้เลยเบอร์โทรป้อมให้ไว้แล้วนะคะด้านล่างนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็จะเป็นโซนเสน่ห์จันทร์คุณไกอันนี้คือแบบ100หมดเลยเหรอคะ
ครับ 100ครับ อันนี้อย่างนี้80 บาทครับเนี่ย
ต้นเล็กๆเขาคิด 80 บาท
ครับ 80 บาทนะครับ
นะคะ
อันนี้ต้นใหญ่ๆก็100เนี่ย 100 บาทครับ
100 นะคะ
สวยๆเลยครับ
อ๋อโอเค
100 บาทสวยๆสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้100 บาท
แล้วก็ อันนี้ก็ฮกหลง100 บาทครับต้นนี้ก็100ก็จะเล็กเล็กมาหน่อยหนึ่งแต่ก็กัดสีสวยๆแล้วนะครับ
100 บาท ค่ะ
100 บาท
100 บาทเช่นกันค่ะอันนี้
ครับผม อันนี้เพชรเจ็ดสีนะครับ เนี่ยไม่ด่างมีอยู่ใบเดียวครับเนี่ย
ลงหัวไหมคะ
ครับหัวครับลงหัวใช่ครับเนี่ย
<laughs> น่าจะลงหัวนะคะ 100 เดียวเท่านั้นนะคะ
100 บาทครับผม
ไปลุ้นกันไปลุ้นกันสาคู
นี่สาคูนะครับ80 บาทครับ
ด่าง80 บาทค่ะ
ครับ แต่ต้นโตมีหน่อด้วยก็100 บาทครับมีหน่อออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
มีหน่อก็สวยๆเลยนะครับ
อันนี้ เยี่ยมค่ะ100 บาทเช่นกันนะคะเรามาดูราคา
ครับผม
ราคาน่ารักน่ารัก
อันนี้สตรอเบอรี่นะครับ อันนี้สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ
ค่ะ
baby ก็50 บาทนะครับ
50 บาทนะคะสตรอเบอรี่สตาร์
50 บาทแล้วก็มี อยู่หลายต้นนะ
ค่ะ
อันนี้นิวเวฟก็50 บาทนะครับ
อันนี้50 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็
อันนี้จะเป็น เพชรมณฑลนะครับกัดสีแล้ว
เพชรมณฑลค่ะเท่าไหร่คะ
150 บาทครับ
150 บาทนะคะโอเคค่ะ
ครับผม ส่งได้นะครับ ส่งได้นะครับ
ค่ะส่งออนไลน์ทุกรายการนะคะโทรถามได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ โทรถามได้เลยครับ ทักมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรผม
ค่ะ
แต่อันนี้จะเป็น มงกุฎเพชรนะครับ
มงกุฎเพชรนะคะ
มงกุฎเพชรนะครับ น้องยังไม่กัดสีนะครับ
ค่ะนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ก็ 80 บาทครับ
80 บาทนะคะ
แต่ต้นนี้ก็100 บาท
ต้นใหญ่หน่อย100 บาทนะคะ
เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นไม้แยกหน่อ
มงกุฎเพชรใช่ไหมคะ
ครับมงกุฎเพชรครับต้นแม่เขาสวยมาก
มงกุฎเพชรโอเคค่ะ
ครับผม
ห่อเงินห่อทอง 50บาทไหมคะคุณไก่
ห่อเงินห่อทอง 50 บาทครับผม ครับ
50บาทนะคะ
แต่ก็ต้นโตแล้วนะครับ โตแล้วสวย
กระถาง4 นิ้วค่ะ
ครับผมกระถาง4 นิ้ว
โอเคเชิญค่ะคุณไก่ อันนี้จะเป็นราคาอยู่
แต่ โซนนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ
ค่ะ
ลูกไม้เนี่ยสวยๆเลยนะครับเปิดก็มีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็100
ค่ะ
บาท
100 บาทนะคะ
ในไลฟ์ก็80 บาทก็ได้
ได้ค่ะ
ในไลฟ์เนี่ย
โอเคค่ะ
<laughs> ขาย 80 บาทนะครับ เนี่ยลูกไม้นะครับ
ค่ะ
สวยๆนะครับ
ลูกไม้สวยๆเลย
สวยมากเลยเนี่ย
เบอร์ที่คุณไกรให้ป้อมสามารถ add ไลน์ได้ไหมคะเพราะว่า
add ไลน์ได้เลยครับ add ไลน์ได้เลยครับ
บางทีลูกค้าเขาอยากดูเนาะดูก่อนก็ให้เขาเลือกเอา
ครับ ใช่ นี่ครับ
นะคะเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ใบกลมครับเนี่ยใบกลม
นี่นะคะเป็นลูกไม้นะคะ
ใช่ ครับ ลูกไม้สวยๆเลยครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าในไลน์นี้ก็80 บาทนะครับเนี่ย
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยราคาดีมากนะคะ
80 บาท ครับ 80 บาทในไลฟ์เลย
นะ
อันนี้หน้าชมพูหวานมากนะครับเนี่ย
ชมพ
อันนี้ก็ 80 บาทครับ
ู ค่ะ80 บาทนะคะ
ครับ
นี่เป็นลูกไม้รวมๆเนาะ
ต้น ใช่ครับ รวมๆมาแล้ว อันนี้ก็สวยนะครับเนี่ยหน้าหวานมากเลย
นี่ นะคะ สวยค่ะสีชมพูหวานมาก
ครับสีชมพูหวาน
หวานจริงๆนะคะ
วันนี้คัดมาเลยหวานๆมาเลยครับ สวยๆเลย
สายหวานๆนะคะเยอะเลยนะคะ
ครับ อันนี้ก็สวยนะครับ
นี่นะคะใบกลมๆอันนี้กระดูกขาวด้วยน่ารัก
สวย นี่ครับ ใช่อันนี้ ใช่ อันนี้ก็ดกขาวก็สวยนะครับ
กระดูกขาวน่ารัก
ครับ อันนี้ก็ 80 บาทไปเลยครับเนี่ย
นี่ค่ะ 80 บาทไปเลยนะจ๊ะนี่นะคะ
ครับผม add ไลน์มาเลยนะครับถ้า คนไหนสนใจนะครับ ในไลน์นี้ผมขาย80 บาทนะครับ อันนี้หวานมากครับในใบดกๆเลยครับเนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะโอ้โห อันนี้สะดือดำด้วยสะดือแบบเป็นเส้นดำๆ
ครับ ใช่ครับเนี่ยสวย
นะแต่ว่าหน้าหวาน ขอบมาแล้วด้วยสวย
สวยมาก ครับผมอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย
นี่นะคะสายลูกไม้ต่างๆนะคะหน้าไม้เขาต้องเลือกเอาไว้เนาะ
ครับ ใช่
เวลาเราเอาไปบีบเม็ดเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เราต้องมีไม้หลายสีเวลาเราบีบเราจะได้แบบความหลากหลายนะคะ
ครับ เนี่ยต้นนี้ก็สวยนะครับ เนี่ย
นี่นะคะ
ต้นนี้ก็สวยน้องสวยมากนะ
นี่นะคะ
กระถางเบอร์4
กระถางเบอร์4ทุกอันนะคะ
ทุกต้นนะครับเนี่ย
ทุกต้นเลยนะคะนี่เม็ดมีเม็ดด้วยนี้
ครับเนี่ยสวยๆเม็ดสวยๆนะครับ
เม็ดสวยๆ
เปิดอันนี้ก็ออกเปิด
นะคะ
80 บาทครับในไลน์นะครับ
80 บาท ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมต้นนี้ก็80นะครับ ทุกต้นเลย <laughs> สวยๆเลยครับ
นี่ค่ะ คุณไกรเป็นสวนบอนสีไหมคะหรือว่า
ก็ตอนนี้ก็คือทำเป็นสวนด้วยครับเป็นสวนแต่ก็
อ๋อ
สวนก็ยังไม่ใหญ่เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คือผสมด้วย
ค่ะ
แล้วก็ มีต้นแม่ต้นอะไรก็ผ่าไปด้วยครับตอนนี้ก็
อ๋อ มีจำนวนอยู่เนาะเริ่ม
มีมาลูกไม้ใช่ครับมีจำนวนเยอะอยู่
อ๋อ โอเคเพิ่งมาวันนี้วันแรกไหมคะหรือว่า
ก็มาได้
มากี่ครั้งแล้วเอ่ย
4 ครั้งนะครับ ที่ตลาดเซฟวันนะครับผม
4 ครั้งแล้วแต่ไม่เจอกันสักทีเพราะว่าบางทีฝนมันตกเนาะ
ครับผม <laughs> ครับ
เลยไลฟ์ไม่เจอกันอ่ะใครชอบกระถางไหนทักหาคุณไกลตามเบอร์โทรได้เลย
ครับผม ทักหาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรผมนะครับ 0860137988 add ไลน์มาได้เลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณไกลค่ะ
ไกรบอนสีครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณไกลบอนสีนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ มีแม่ค้าตัวน้อยๆตรงนี้ด้วย
แม่ค้าเนี่ยครับแม่ค้า
น่ารัก
นอนเลยครับผม
นอนขายไปเลยลูก
ครับ